Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับ inverse ของความสัมพันธ์กับน้องหลังจากครั้งที่แล้วนะครับพี่สอนน้องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับการวาดกราฟความสัมพันธ์เนาะ วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่า inverse เนี่ยมันคืออะไรนะครับคืออะไรนะครับ มาดูกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ inverse ของความสัมพันธ์คืออะไรครับ คือความสัมพันธ์นะครับซึ่งเกิดจากการสลับที่ย้ำนะครับว่าเกิดจากการสลับที่ครับของนะครับสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังครับเออ inverse เนาะ inverse คือเหมือนคล้ายๆส่วนกลับก็สลับที่ของสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังครับ ซึ่งนะครับเขียนแทนด้วยครับ R inverse แบบนี้นะครับเหมือนในเรื่องจำนวนจริงเลยนะครับ ซึ่งนิยามของมันก็คือ R inverse ก็คือเซตของ yx โดยที่มีเงื่อนไขว่า xy เนี่ยอยู่ใน R โอเคเนาะตัวอย่างครับมาดูครับเขาบอก R คือคู่อันดับ หนึ่ง เอ สอง บี สาม ซี จงหา R inverse ครับ แน่นอนว่า R inverse คืออะไรนะ คือคู่อันดับสลับที่กันใช่ไหมครับ จาก y เป็น x จาก x เป็น y งั้นพี่ก็สลับที่ครับ เป็น a หนึ่ง นะครับ b สอง แล้วก็ สาม c นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ r inverse โอเคเนาะ ทีนี้ข้อสังเกตครับ ข้อสังเกตนิดหนึ่งก็คืออะไรเอ่ย โดเมนของ r จะเท่ากับ range ของ r inverse จริงปะเพราะเราสลับที่กันไง และ range ของ r นะครับจะเท่ากับโดเมนของ r inverse มาดูหน่อยครับว่าจริงไหม ถ้าพี่หาโดเมนของ r คืออะไรเอ่ย โดเมนของ r โดเมนของ r คือเซตของ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ใช่ไหมครับ เป็นการทวนเรื่องโดเมนและ range ด้วยเนาะ ซึ่งพี่ถามก่อนว่ามันเท่ากับ range r inverse ปะจริงเนาะ เออ เท่ากับ range ของ r inverse เนาะ เพราะ range ของ r inverse ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันใช่ครับ ในทำนองกลับกันครับ ถ้าพี่หา range ของ r range ของ r มีอะไรบ้างครับ ก็เซตของคู่อันดับ y ที่เป็นไปได้เนาะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็มี a b แล้วก็ c นะครับมา a b แล้วก็ c นะครับ ซึ่งพี่ถามก่อนมันคือโดเมนของ r inverse ปะใช่เนาะ มันคือโดเมนของ r inverse ครับ นั้นข้อสังเกตก็จริง จริงไหมครับ อันนี้ข้อสังเกตนะจำไว้และนำไปใช้ได้นะครับ ข้อที่สองครับสำคัญเขาบอกว่ากราฟของ r inverse ครับจะสมมาตรนะครับจะสมมาตร จะสมมาตรครับกับกราฟของ r โดยมีนะครับเส้นตรง y เท่ากับ x ครับเป็นแกนสมมาตรรู้จักแกนสมมาตรเนาะหรือเส้นสะท้อนนั่นเองเนาะพูดง่ายๆคือถ้าสมมุติเราอยากจะหากราฟของ r inverse ครับเราสามารถครับสะท้อนกราฟของ r inverse เอ้ยสะท้อนกราฟของ r เนี่ยผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x ได้เนาะเดี๋ยวพี่จะไปทำให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับทีนี้การหา inverse ครับแบบบอกเงื่อนไขเมื่อกี้แบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหมครับมันมีหน้าตาสมาชิกเราก็สามารถเขียนสลับที่กันได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบเซตแบบบอกเงื่อนไขจะทำยังไงนะครับมีวิธีการทำได้ สอง วิธีครับ วิธีหนึ่งคือสลับที่ x กับ y นะครับในคู่อันดับ x y แต่เงื่อนไขเหมือนเดิม เงื่อนไขคืออีตรงนี้ครับเงื่อนไขเนาะนี่อีตรงข้างหลังโดยที่อ่ะคือเงื่อนไขนะครับ หรือวิธีที่สองครับสลับที่ x กับ y นะครับในเงื่อนไขอันนี้ไม่สลับในคู่อันดับนะสลับในเงื่อนไขแทนนะครับโดยแทนที่ x ด้วย y แทนที่ y ด้วย x ครับแต่คู่อันดับเหมือนเดิมอ่ะไปดูดิว่าทำยังไงตัวอย่างที่สองครับ R คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่อยู่ใน a คูณ b นะครับโดยที่ y เนี่ยเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสองโอเคปะถ้าอย่างนั้นครับพี่ก็สลับที่เนาะ r inverse เนาะ r inverse r inverse สลับที่คู่อันดับอะไรครับ y กับ x จริงไหมอ่ะจาก x y ก็สลับเป็นอะไรครับ y x จริงปะเออเป็นสลับเป็น y x โดยที่อะไรครับโดยที่นี่แหละจริงปะเออสลับที่ y กับ x เนาะแล้วก็เงื่อนไขเหมือนเดิมครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งเนาะแบบที่หนึ่งแบบนี้โอเคไหมหรือครับหรือถ้าอันนี้แบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งครับแบบหนึ่งเนาะถ้าแบบที่สองอ่ะอยากรู้ r inverse ใช่ไหมคู่อันดับตัวหน้าไม่ต้องสลับครับทุกคนตัวหน้าไม่ต้องสลับเนาะแต่จะสลับที่เงื่อนไขจาก y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสองก็สลับที่ y กับ x ก่อนครับก็จะกลายเป็น x เท่ากับ สาม วาย บวกสองครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็สลับต่อนะครับจัดรูปนิดนึงครับเพื่อให้มันเกิดความสวยงามเนาะอ่าพี่ก็ย้ายข้างให้เหลือ y ตัวเดียวโอเคปะพี่ย้ายสองไปลบเนาะก็จะกลายเป็น x ลบสองเนาะอ่า x ลบสองเท่ากับ สาม วาย ครับเสร็จแล้วอ่ะจัดสุดท้ายเลยสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับอ่ะ a คูณ b เนาะโดยที่อ่ะย้ายสามไปหารครับพี่ขอย้าย y มาเขียนทางซ้ายนะก็จะกลายเป็น x ลบสองครับส่วนด้วยสามแบบนี้เป็นต้นจบครับอันนี้คือการเขียน r inverse นั่นเองเนาะทีนี้ครับทุกคนประมาณนี้นะทีนี้ทุกคนไปดูการวาดกราฟบ้างเออกราฟของ inverse ของความสัมพันธ์ครับว่าวาดยังไงเนาะเราสามารถครับวาดกราฟ inverse ของความสัมพันธ์เนี่ยได้สองวิธีโดยวิธีหนึ่งครับเราหา inverse ของความสัมพันธ์ r inverse ไปเลยเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปวาดกราฟ r inverse เลยครับจบนะครับอ่ะพี่สมมุติก่อนพี่สมมุติว่าพี่สมมุติว่า r ของเราเนาะที่เราจะวาดเป็นคู่อันดับ x y นะครับที่อยู่ใน r คูณ r แล้วกันอ่าที่อยู่ใน r คูณ r เนาะโดยมีเงื่อนไขว่า y เนี่ยเท่ากับอะไรครับเท่ากับ f แล้วกันอ่าเท่ากับ f ของ x บวกสองเนาะเออประมาณนี้เนาะประมาณนี้งั้นเราก็มาหาครับหากราฟ r inverse ก่อนนะครับอ่ะพี่จะหา r inverse นะเพื่อจะได้วาดกราฟลงไปครับก็สลับที่จริงไหมอ่า x y นะครับพี่ขอเขียนแบบที่สองแล้วกันเนาะพี่ลืมพูดไปว่าการหาแบบ inverse แบบที่สองแบบเมื่อกี้จะนิยมมากกว่าแบบที่หนึ่งที่มันสลับที่ x กับ y เนาะแบบที่สองจะแนะนำนิยมมากที่สุดเนาะอ่ะสลับที่ครับก็มองไปเลยครับเป็น x เท่ากับ f y บวกสองเนาะนี่ครับเราก็ได้กราฟเงื่อนไขนี่มาแล้วเราก็วาดกราฟอันนี้แทนครับแบบนี้เนาะอ่ะพี่ก็วาดกราฟดึงดึงเนาะเสร็จแล้วครับกราฟ x เท่ากับ f y บวกสองมันคืออะไรครับ มันนั่นคือกราฟ absolute เนาะ absolute จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะถ้าเกิดเป็น x เท่ากับ f y จะเป็นแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้จริงปะเออถ้างั้นนะครับ x เท่ากับ f y บวกสองแสดงว่าเถิบมาสองครับ งั้นกราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ พี่ให้ตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะเป็นหนึ่งเป็นสองครับ กราฟมันจะกระเถิบมาแบบนี้ ตึงตึงอันนี้คือ r inverse จบแค่นี้ครับ อันนี้วิธีแรกนะคือคือเราหา inverse ก่อน แล้วเราค่อยไปพอตกราฟโอเคไหมทีนี้วิธีที่สองครับทุกคนวิธีที่สองเราวาดกราฟของความสัมพันธ์ r ครับ เสร็จแล้วกราฟของ inverse เนี่ยของความสัมพันธ์ r เนี่ยมันคือภาพสะท้อนครับของความสัมพันธ์ r กับเส้นตรง y เท่ากับ x โอเคนะกับเส้นตรง y เท่ากับ x ครับทีนี้ทุกคนพี่ก็จะวาดกราฟ r ก่อนพี่ก็สมมุติให้ตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับพี่สมมุติเช่นเหมือนเดิมเลยครับ ตัวอย่างเดียวกับเมื่อกี้เลยก็คือ r นะครับเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับคู่อันดับ x y ครับที่อยู่ใน r คูณ r เนาะโดยโดยโดย y นะครับเท่ากับ f x บวกสองงั้นพี่ก็ไปวาดกราฟนี้ก่อนอ่ะพี่ขอวาดเส้นจำนวน x วาดพิกัดฉากขึ้นมาเนาะอ่ะมีคู่อันดับ y คู่อันดับ x เนาะ y เท่ากับ f x บวกสองคือกราฟตรงไหนครับกราฟมันจะเด้งขึ้นไปนิดนึงใช่ไหมที่สองตรงนี้เนาะอันนี้คือกราฟ r เนาะเออกราฟ r ทุกคนเส้นตรง y เท่ากับ x คือเส้นตรงอันไหนครับคือเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์ศูนย์กึ่งกลางพอดีเลยจริงไหมอันนี้คือ y เท่ากับ x เนาะกราฟ inverse คืออะไรครับคือกราฟที่ได้จากการสะท้อนผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x แสดงว่าแสดงว่านะครับแสดงว่าถ้าสะท้อนปุ๊บจะเป็นลักษณะแบบไหนถ้าสะท้อนปุ๊บก็ตรงนี้ไงครับตึงสะท้อนผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x เอออันนี้คือ r inverse แบบนี้ครับทุกคนอันนี้คือการวาด r inverse เนาะทั้งหมดเนื้อหาก็มีเท่านี้เนาะวันนี้แต่ก่อนที่จะจากกันทุกคนยังไม่หมดสักทีเดียวเรียนกับพี่ต้องมีอะไรนะต้องฝึกพลังยุทธครับเพื่อให้พลังยุทธของเราแก่งกล้านะครับนี่พี่หยิบข้อสอบแพทหนึ่งครับของกุมภาหกหนึ่งมาว่าเราจะหายังไงดีทวนอีกรอบนะนะครับว่า inverse ของความสัมพันธ์คืออะไรครับการสลับที่คู่อันดับ x กับ y จริงปะเออถ้าเป็นบอกเงื่อนไขเรามีเขียนสองแบบใช่ไหมครับแบบแรกคือสลับที่ x กับ y แบบที่สองสลับที่ที่เงื่อนไขใช่ไหมครับแล้วก็การวาดกราฟก็มีวาดสองแบบคือวาดกราฟ r inverse ดื้อๆเลยหรือวาดกราฟของ r ก่อนแล้ว r inverse เนี่ยได้จากการสะท้อนผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x โอเคปะอ่ะทีนี้มาดูครับเขาบอกว่าแพทหนึ่งข้อนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าให้ r แทนเซตจำนวนจริงครับโดยที่ r เนี่ยเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน r คูณ r โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าว่า y เนี่ยน้อยกว่า x ลบสองพิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับทุกคนกอไก่เขาบอกว่าห้า เจ็ดไม่อยู่ใน r inverse ขอไข่เขาบอกลบหกลบสามอยู่ใน r inverse คอควายเขาบอก r intersect กับ r inverse เนี่ยต้องไม่เท่ากับเซตว่างก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องอ่ะงั้นพี่ขอเช็คทีละข้อก่อนพี่เช็คกอไก่ก่อนนะว่าจริงหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าอะไรกอไก่เขาบอกว่าห้าเนี่ยกับเจ็ดนะครับ ห้ากับเจ็ดนะ ไม่อยู่ใน R inverse แสดงว่ามันไม่อยู่ใน R inverse เราก็จะได้ว่าห้ากับเจ็ดเนี่ย จะต้องไม่อยู่ใน R ด้วยจริงไหม จริงปะห้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้ากับเจ็ด เจ็ดกับห้าจริงปะ งั้นเจ็ดกับห้าครับ ก็ต้องไม่อยู่ใน R ด้วยจริงปะในเมื่อ ห้ากับเจ็ดอ่ะมันอยู่ใน R inverse จริงปะงั้นเจ็ดกับห้าต้องไม่อยู่ใน R งั้นพี่ก็ลองดิอ่ะลองแทนนะครับ ลองแทนเจ็ดกับห้าใน R ดิ ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ พี่ลองแทน x ด้วยเจ็ดแทน y ด้วยห้านะ แทนไปแล้วกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็นห้าจริงไหมเพราะเงื่อนไขคืออะไรครับเงื่อนไขคือ y น้อยกว่า x ลบสองเนาะงั้นห้าก็เป็นไงครับน้อยกว่าเจ็ดลบสองครับ ห้าเนาะน้อยกว่าเจ็ดลบสองเนาะน้อยกว่าเจ็ดลบสองจริงปะ ห้าน้อยกว่าห้าจริงไหมเห็นว่ามันเป็นไง เป็นเท็จก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า เจ็ดกับห้าก็ไม่อยู่ใน R จริงๆงั้นหมายความว่าอะไรครับดังนั้น ห้ากับเจ็ดก็เป็นไงครับไม่อยู่ใน R inverse จริงแล้วนะครับงั้นข้อนี้จริงกอไก่จริงนะ ไม่งงนะไม่งงนะครับประมาณนี้นะอ่ะต่อไปไปเช็คขอไข่ต่อครับ ขอไข่เขาบอกว่าครับ ลบหกกับลบสามอยู่ใน R inverse แล้วก็ใช้ไอเดียเทคนิคเดียวกับกอไก่เลยครับเขาบอกว่าลบหกใช่ไหมกับลบสามครับ อยู่ใน R inverse เนาะอยู่ใน R inverse อยู่ใน R inverse จริงไหมครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ลบหก ไอ้ลบสามครับกับลบหกก็ต้องอยู่ใน R จริงปะ อ่ะงั้นลองแทนดิครับอ่ะแทนนะครับ ลบสามก็ลบหกครับใน R นะครับได้ว่านะครับได้ว่า ก็เป็นอะไรครับแทน x ด้วย ลบสามเนาะอ่ะแทนไปครับแทน y ด้วยลบหกครับก็กลายเป็นลบหกจริงปะอ่ะลบหกครับน้อยกว่าลบสามลบสองจริงไหม ลบหกครับ น้อยกว่าลบห้าจริงไหมอันนี้เป็นอะไรครับเป็นเท็จเลยเป็นเท็จนะ เป็นเท็จเลยครับทุกคน เป็นเท็จก็แสดงว่าอะไรครับนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่านะครับ เป็นไงนั่นหมายความว่าอะไรเอ่ยนั่นหมายความว่าลบ หกกับลบสามครับเป็นไงครับไม่อยู่ใน R inverse งั้นเป็นไงครับข้อที่ ขอไข่ก็ผิดจริงปะขอไข่ผิดเนาะ อ่ะสองข้อนะสองข้อนะแสดงว่าขอไข่ผิดแล้วนะต่อไปครับทุกคนไปเช็คคอควาย คอควายเขาบอกว่า R intersect กับ R inverse เนี่ยไม่เท่ากับเซตว่างอ่ะทีนี้ครับถ้าเราวาดกราฟนะอ่าเราจะวาดกราฟก่อนครับวาดกราฟนะครับ ของ R เฉยๆก่อนเนาะ y น้อยกว่า x ลบสองนะครับอ่ะวาดกราฟก่อนนะ y ของ x ลบสองเราก็วาดเส้นตรงนะครับ y เท่ากับ x ลบสองก่อน อันนี้พี่เคยวาดให้ดูตอนเรื่องวาดกราฟแล้วนะอ่ะถ้าวาดกราฟของ r แล้วนะครับ มันจะเป็นอะไรเอ่ย มันจะเป็นกราฟนี้ครับทุกคน วาดกราฟของ r นะ กราฟของ r จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ลักษณะแบบนี้ครับ อ่า อันนี้คือ r นะ เออ r ครับ เราจะมี เราจะวาด r inverse ใช่ป่ะ อ่าเราก็วาด r inverse อันนี้คือเส้นสะท้อนเนาะ เรารู้ว่า r inverse เนี่ยนะครับ เรารู้ว่า r inverse เกิดจากการสะท้อนอะไรครับ เกิดจากการสะท้อนนะครับ ผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x เนาะ ผ่านเส้นตรง y เท่ากับ x แสดงว่าถ้า r อยู่ตรงนี้ r inverse ตรงไหนครับ r inverse ก็ประมาณนี้เนาะ ตึง อันนี้คือ r inverse เห็นไหมว่า intersect กันแล้วมันเท่ากับเซตว่างจริงไหม เราจะเห็นว่า r นะครับ intersect กับ r inverse เนี่ยยังไงมันก็คือเซตว่าง และเขาบอกว่า intersect กันไม่เท่ากับเซตว่างแสดงว่าอะไรครับ คอควายก็ผิดครับ แบบนี้เนาะ แสดงว่าตอบ choice ข้อไหนครับกอไก่ถูก จริงไหมกอไก่ถูก แล้วก็ขอไข่กับคอควายผิดเนาะ เอออ๋อตอบ choice ข้อไหนเนี่ย ตอบ choice ข้อไหนเอ่ยกอไก่ถูกเนาะ แต่กอไก่ถูก ขอไข่คอควายผิดจริงป่ะอ่ะกอไก่ถูกตรงไหนครับ อืม ตรงไหนเนี่ย โอ้หรือว่าพี่พิมพ์โจทย์ผิด เออ ทุกคนพี่พิมพ์โจทย์ผิด ตรงนี้ต้องเป็นไม่อยู่ครับ เออ พี่พิมพ์โจทย์ผิดทุกคน ตรงนี้ไม่อยู่แสดงว่าอันนี้มันก็ไม่อยู่จริงๆเนาะ เอออันนี้ไม่อยู่จริงนั้น อันนี้ก็เป็นจริงครับทุกคน โทษที โทษที พี่พิมพ์โจทย์ผิด <laughs> ตรงนี้ต้องเป็นไม่ ข้อขอไข่มันเป็นไม่อยู่ใน R inverse นะ เออ ซึ่งมันไม่อยู่จริงๆก็เป็นจริงครับ แสดงว่ากอไก่และกอไข่ถูก แล้วข้อที่ผิดคือข้อคอควายตอบ choice ข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้สำหรับ inverse ของความสัมพันธ์นะ ขออภัยด้วยนะพี่พิมพ์โจทย์ผิดนิดนึง เออ ก็เลยว่า เอ๊ะทำไมมันมาอย่างไงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปพี่ก็ฝากกดแชร์แล้วกดไลค์ด้วยครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube และเพจด้วยนะครับ ว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ แล้วพี่ก็จะทำคลิปดีๆ ให้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่มากมายแบบนี้นะครับ ให้น้องๆเป็นประจำทุกวันเนาะ วันนี้ครับพี่ลาไปก่อนครับ เจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ bye bye ครับ bye bye